สวัสดีครับ เซลล์กล้านะครับผม จากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ ฤกษ์งามยามดีครับ <laughs> 30 มกราคม 2566 นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L5018 SP ของพี่นพนะครับ พี่นพวิภาธรนะครับ อยู่ตำบลร่มเกล้านะครับ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะครับ อ้ายเพิ่นเอา L5018 กับผานสี่นะครับ โอเคครับ L5018 กับผานสี่กับผานพวนนะครับ โอ้ ทีมงานคือหลาย มาต้อนรับด้วยนี่ <laughs> เพิ่นใช้สิทธิ์ลูกค้ากลุ่มมันสำปะหลังนะครับ ได้ลดดอกเบี้ยอีก 0.5% นะครับ อ้ายเพิ่นใช้งวดอยู่ปีละ 139,000 กว่าบาท <laughs> ผมก็จำบ่ได้หลักร้อย แต่ว่า 139,000 นะครับ ดาวน์อยู่ ใช้เงินรถอยู่ 27,000 นะครับ 10% มาตรฐานของเราอยู่ เบิ่งมาจากยูทูบเด้นี่ ลาวว่าผานโค้งนี่ ถ้าไถลึกบ่ฮอดแกนโลกนี่ อ้ายเอาคืนเด้ลาวว่า <laughs> โอ้ย อย่าว่าเด้อเว้ยครับ จำบั้งคือกันเด้นี่ก็ได้ DP 224 ผานสี่ขนาด 22 นิ้วนะครับ ใส่กับแทรกเตอร์ 50 แรงนะครับ ผานพวนก็เป็น 246 รุ่นนั่นแหละครับ ไถฮอดแกนโลกนั่นละ <laughs> หนัก 400 โลนะครับ โครงนั้น ท่อไอเสียแบบตั้งมาตรฐานครับ อ้ายเพิ่นว่าใส่ท่อให้อ้ายมันแหน่ว่าซั่น จังแจ่ม บ่ต้องลองว่าซั่น อ้ายเป็นอยู่แล้ววะ <laughs> เคยขับ L36 ว่าซั่นแล้ววะ โอ้ ยืนค้ำ L อยู่พุ้น โอ้ พี่น้องมาถ่าบักหลายนะครับ ผานขุดมันก็ซื้อไว้แล้วเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดพิธีรับรถก่อนนะครับ จั่งใดจั่งสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ แหกหมาน พี่นพเพิ่นจัดการเองเลย <laughs> อ้ายเป็นอยู่แล้ววะ อ้ายเคยขับอยู่แล้ววะ ก็เลยแนะนำวิธีการใช้งานไว้เบื้องต้นนะครับ ตั้งหางตั้งหยังนะครับ โอ้ ลาวว่าแบบพุ่งเลยว่าซั่นนะครับ ถ้ามีบิลมันสำปะหลังก็สามารถเอามาลดดอกเบี้ยได้นะครับ 0.5% คือของอ้ายเพิ่นนี่ ของอ้ายเพิ่นนี่ก็ใช้บิลมันนะครับ ลดดอกเบี้ย ปกติงวดลาวมันตก 140,000 ต้นๆ หมดแล้วครับ อันนี้ลาวจ่ายอยู่ 139,000 นะครับ ก็ลดลงมาหลายบาทเติบอยู่ดอกนะครับ มันบ่มีพื้นที่รอง อ้ายว่า อ้ายซื้อผานขุดมันมาเรียบร้อยแล้ว ลาวว่า ถ้าแต่รถโตว่าซั่น <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ อ้ายเพิ่นเบิ่งมาจากยูทูบนะครับนี่ มาตรฐานอีหลี บ่ได้เข้าขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สองล้อก็ดันไปครับ ส่ำนี้ ลาวว่าถ้าบ่ไถลึกอย่างแกนโลกนี่ อ้ายบ่เอาผมโตเด้ว่าซั่น <laughs> ไถลึกยังแกนโลกนี่ พี่นพ พี่นพ เขาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ดึงขึ้น เป็นได จวดปานหยังบัดนี้ โอ้ย น่ะ เห็นบ่ บุกเข้าไปเลยเด้ ป่าไผ่ก็ได้ <laughs> บ่ได้ลองผานสีซ้ำ โอ้ยเนาะ อ่ะ ผานพวนนะครับพุ่น ตัวนี้ก็ไถฮอดแกนโลกคือกันนี่ เขาเลิกกว่าโดยซ้ำมั้ง <laughs> มาตรฐานอีหลี ของแถมกับสองรถพ่วงครับ จัดให้เลย เนี่ย DS 246F Heavy 400 โลนะครับ จวดอีหลี ขาหมูพร้อมนั่นนี่ กำลังไปเอาหมูมานะ กำลังไปเอาหมูมาแล้ว <laughs> พื้นที่มันจำกัดครับ ก็เลยลองอยู่นี่ละ ข้างบ้านนี่เลย อยู่อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ บ้านร่มเกล้า ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะครับ มาตรฐาน <laughs> มื้ออื่นนี่อยู่ลำทะเมนชัยนะครับ 40 แรงของพี่เอิงนะครับ เอ็นดู ครับ มื้ออื่นอยู่ลำทะเมนชัย มื้อฮืออยู่ชุมพวงโคราชนะครับ โคราชสองมื้อเบิ้ลเลยครับ มาตรฐานอีหลี <laughs> เอ้า ประมาณนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ มันบ่มีหม่องทดสอบ อ้ายเพิ่นสิไปขุดมันเลยนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดพิธีรับรถแล้วเพิ่นก็สิไปเลยนะครับ QC แล้วซั่น <laughs> QC รถใหม่ <laughs> นะครับ เอ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ